เดี๋ยวเผื่อพี่จีขึ้นเราจะได้ไปบ้านพี่จีกันค่ะ เผื่อเวลาไว้เด้อได้1 ชั่วโมงกับ1 นาทีแล้วอะค่ะแม่ยายน้องตอนนี้ค่ะ เอาไว้ขึ้นตอนกลางคืนใหม่อีก1 ชั่วโมงค่ะแม่ยายน้อง พี่สองเล่อย่าลืมนะ ยังเก็บ ไหนั้นไว้ให้อยู่เอาไว้เป็น ใส่ซองวันที่พี่สองเล่แต่งงาน กว่าพี่สองเล่แต่งงานก็คงเต็มกระสอบปุ๋ยแล้วค่ะมันใกล้จะเต็มแล้วล่ะเดี๋ยวจะไปใส่กระสอบปุ๋ยไว้รอนะคะ พี่สองเล่ก็เป็นนับเอากับเจ้าสาวพี่สองเล่แล้วกันเหรียญบาทเหรียญ50 สตางค์เหรียญ25 สตางค์ แม่ยายน้องบอกว่า5 นาทีจ้า เก็บสะสมมาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะพี่สองเล่ <coughs> กะเก็บไว้ให้พี่สองเล่แล้วแหละว่าจะไปให้ไปขอสาวแต่มันคงไม่พออ่ะก็เลยเอาไว้ ใส่ซอง ผูกข้อแขนพี่สะใภ้อะค่ะ แม่ยายน้องบอกว่าไม่ต้องรีบจ้า ค่ะแม่ยายน้อง นี่เสียงกระรอกเสียงกระรอก ที่บ้านมีกระรอกด้วยนะคะ มันไม่นานหรอก5 นาที หลังเลิกก้าวมันคง <laughs> เอาไหมล่ะพี่สองเล่ ถ้าไม่เอาเดี๋ยวจะไปนับไปใช้ หาไว้ก่อน เอาไหมอะตังเหรียญอะ ว่างรู้เหรอชายน้อยเอาไหมเอาไหมพี่สองเล่ ถ้าไม่เอาใช้เดี๋ยวจะนับเอาไปซื้อของแล้วนะคะ ตอบมาด้วยเอ๊ะ จะพากันไปนับไหวไหมล่ะกับเจ้าสาวท่านน่ะ <laughs> เหรียญ50 สตางค์เหรียญ25 สตางค์ก็เยอะนะคะ เดี๋ยววันนี้จะนั่งคัดเหรียญออกอะค่ะเอาเหรียญที่ระลึกออกแล้วก็เก็บเหรียญพวกนั้นไว้ ใส่ซองเหรอใช่ค่ะแม่ยายน้องเอาใส่ซองให้พี่สองเล่ตอนแรกว่าจะเก็บสะสมแล้วก็สมทบทุนให้พี่สองเล่ไปขอสาวที่บอกว่าแม่เขาคิดแพงเกินแม่เขาไม่ยอมยกให้สักทีอะค่ะแล้วก็โอ้ เผื่อเก็บใส่ไหเอาไว้เนาะมันได้ไปหนึ่งไหแล้วล่ะไหที่เห็นเมื่อวานเป็นไหที่สองแม่ยายน้องก็บอกเออเดี๋ยวจะเก็บสะสมแล้วพี่สองเล่มไม่พอจะให้พี่สองเล่ไปขอสาวที่บ้าน อ้าวต้องจ้างลงเลยเหรอครับเอาสูตรใครมาใช้เนี่ย <laughs> คงไม่มีใครจ้างลงแล้วอะค่ะพี่สองเล่แม่ยายน้องบอกให้ถึง5 นาทีตอนนี้ก็ได้มา1 ชั่วโมงกับ3 นาทีแล้วอะค่ะ <coughs> มันใส่ซองไม่ได้แล้วอะค่ะแม่ยายน้องเป็นเหรียญน่ะ คงต้องใส่กระสอบเหมือน ใครบอกนะว่าใส่กระสอบเมื่อคืนเนี่ยค่ะ ใส่กระสอบไปให้พี่สองป้าถา บอกว่าใส่กระสอบแล้วอะค่ะ ให้พี่สองเล่กับเจ้าสาวไปนับกันเอาเอง สงสัยคงจะนับจนตาลายอะว่าเหรียญ25 สตางค์เยอะ ดนตรีมันมาก ได้เหงื่อเลยใช่แม่ปูชวายืนแอบเต้นอยู่นะคะที่บอกว่าอยากดูไหมอยากดูถ่ายตอนเต้นไหมเนี่ย <laughs> ถ้ามันเป็นกล้องสูงๆก็จะให้ดูอยู่หรอก นี่มันเป็นขาตั้งของผู้สาวสั้นๆเองอะค่ะ ต้องได้30ถึงลงสุดบ้านทรายทองโอ้ยไม่ถึงหรอกค่ะแม่ยายน้อง เอาแค่นี้แหละค่ะได้15 love ก็โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวพาลงเลยดีกว่าแม่ยายน้อง แม่ปูพี่สองเล่จะได้ไปกินข้าวจะได้ทำงานกันเนาะจะได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆบ้านอื่นอีก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ยายน้องไอรีนแม่ยายน้องอีคิวแม่ปูพี่สองเล่พี่จี พี่ไอ้รวยลุงนงลุงวุฒิลุงคำล่าหนุ่มคำล่าชายคำล่า พี่จีโอ้ยอีกหลายหลายคนเลยอะแม่ยายน้องบอกว่าสูตรไม่ไหวอะค่ะแม่ยายน้อง สูตรเดี๋ยวค่อย ไปหาตอนกลางคืน ตอนกลางคืนค่อยคุยกันนานๆเนาะมีเรื่องเผาเยอะแยะตอนคืนนะคะ เช้านี้เดี๋ยวไปหาข้าวกินด้วยต้องดูแลแม่ด้วยอะค่ะแม่ยายน้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณคนที่จะมาดูย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่หน้าไลฟ์ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน <chuckles>